ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนเมื่อเราไปโรงเรียนด้วยตัวเอง ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะ
โรงเรียน
เฮ้ยใครไปก่อน
ฮ่าฉันแน่นอน
ฮะ อิ่มแล้ว
โอ้เร็วมากเลย
แม่จะพาไปโรงเรียนนะ โอ้
แม่ครับไม่ต้องไปหรอก
พวกเราโตแล้ว
พวกเราไปเองได้
ฮะแต่มันอันตรายนะ
ไม่ต้องห่วง เราจะระวัง
อ๋อ
หนูจะแอบตามไป ไม่เป็นไรค่ะ ข้ามถนนเถอะ
ได้เลย
อันตราย เกือบไปแล้วนะ เวลาข้ามถนนให้ใช้ทางม้าลาย สีแดงคือหยุดสีเขียวคือไปโอเค รับทราบขอบคุณค่ะ สีเขียวเราไปได้แล้ว
ว่าไง
ฉันว่าทางนี้เร็วกว่าไปทางนี้เถอะ
โอเค
ไม่นะอย่าไปทางนั้น เฮ้ยขรุขระจังเลย
เดี๋ยวก่อน เราอยู่ไหนหลงทางเหรอ
เด็กๆอย่าออกนอกถนนใหญ่ มันอันตรายนะ ตัวอย่างเช่น เหรอ เฮ้ยแมลงเยอะมาก เกือบไปแล้ว อยู่บนถนนสายหลักเสมอนะ เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่นเขาทำอะไรอยู่อ่ะ
เอ๊ะ
ตามเด็กๆอย่างน่าสงสัยไปเร็ว
เกือบถึงแล้ว
ใช่ ไปเถอะ
<laughs> ไงเด็กๆแถวนี้มีซุปเปอร์มาร์เก็ตไหม
อ๋อ
อ๋อ
มีร้านหนึ่งอยู่ใกล้โรงเรียน
บอกทางหน่อยได้ไหม
อ๋อ
ฮะพวกเขาคุยกับคนแปลกหน้า
หยุดนะคุณเป็นใคร
ฮะ
ทำไมคุณถึงตามเด็กๆโอ้ย
ฉัน
ทำร้ายตำรวจเหรอเฮ้ย
เอ้ยฉันเอง
เฮ้ย ย่าย่า
หยุดก่อนนั่นปาปิยอง
เฮ้ย ปาปิยอง
ฉันแอบปกป้องเด็กๆอยู่
โอ้
ไม่นะพวกเขาขึ้นรถแล้ว
ตามไป
ใกล้ถึงแล้ว
คุณคะมันอยู่ตรงนั้นคุณต้องกลับไป
<laughs> ไม่กลับเพราะฉันหลอกเธอไง
คนไม่ดีช่วยด้วย
ตรงนั้นไง นี่ตำรวจจอดรถเดี๋ยวนี้
พวกเขารู้ได้ไง จับฉันไม่ได้หรอก
เราจะอ้อมไปอีกทางนึง
<laughs> นี่มันง่ายสุดๆ ใส่หน้าฉันได้ไง ต้องรีบหนี
หนีไม่พ้นหรอก
โอ้ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว
เร็วหน่อย
นายต้องมากับเรา
พี่สาวพวกเรากลัวมากไม่เป็นไรแล้วแต่จำไว้ อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า และอย่าขึ้นรถพวกเขา เข้าใจแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆการออกไปข้างนอกคนเดียวนั้นอันตรายมาก เธออาจจะหลงในการจราจรที่คับคั่ง หรือบาดเจ็บจากรถยนต์ และในที่ที่ไม่คุ้นเคยอาจจะมีความเสี่ยง และคนแปลกหน้าก็อาจจะมาทำร้ายเธอได้ เพื่อความปลอดภัยควรออกไปกับผู้ใหญ่เสมอนะ โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ